ครับมารอขึ้นเรือครับ เรือเพียบเลย
ขึ้นเรือสองทุ่มสิบห้า
โอ้ คนเยอะมากเลย
อันไหน
คนละ
อ๋อสีเหลืองเนี่ยเหรอ
พันกว่าบาทแล้วเราได้ตั๋วมาแล้วครับ นี่ไง ไอคอนสยามครับโอ้วันนี้อากาศดีครับ เดือนแห่งความรักเดือนกุมภาพันธ์นะครับผมเรามาล่องเรือกันนะครับ บรรยากาศคนคึกคักมากครับผมเรือก็ไปหลายลำครับ ผ่านไปผ่านมา โอ้แสงสีไฟที่โล่งนะครับ คึกคักเลยนะครับ ไทยแลนด์ไทยแลนด์ นี่ครับ สวยมากเลย คนคนเยอะมากเลย <laughs> โอ้คันลำนี้ไปแล้วนะครับโอ้โหมีแสงสีเสียงครับ ไปแล้วหนึ่งลำนะ ติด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 เดี๋ยวเราจะไปขึ้นเรือประมาณนี้นะครับ เออน่าสนุกดีนะครับ บรรยากาศการลงเรือครับตรงนี้ เดินลง ตรงนี้ก็ทยอยลงครับเรือเรือเราจะมาในรอบ สองทุ่ม อ่า โอ้นี่นะฮะ ตึก ที่ทำงานเก่าเลยชั้นสิบสามริมน้ำเจ้าพระยา ก่อนเราทำกันอยู่ที่นี่นะครับ ฝึกงานนะ <laughs> อ๋อตอนนี้ก็ ทยอยขึ้นนะครับเรือลำนี้นะฮะ เราก็ยังรอต่อไปนะครับผมยังไม่ถึงเวลา ระหว่างรอขึ้นเรือนะครับโอ้โห วัยรุ่นวัยรุ่น อ้าวคุณอภิชาครับวันนี้ แต่งตัวสวยมากครับ รอขึ้นเรือครับ แต่งตัวสวยครับผม รอมาดินเนอร์กันนะครับผม เดือนแห่งความรัก ไปลำโน้นดูเดือดจังเลย ซูมเลยดิ โอ้โห สนุกสนานกันมาก <laughs> คนนี้ก็เล่นนะฮะรอขึ้นเรือนะครับ ครับ ตั๋ว ข้างหลังมีอะไรครับ คนคึกคักมาก ไหนไหนอะไร
เครื่องบินตกแป๊บหนึ่งลูก
โอ้เรือนี้สวย เครื่องบินตก ตกอยู่ตรงนี้นี่เอง มีเรือลำเล็กอยู่ด้วยนะฮะนี่อ่า เอาแรงอยู่นะ เฮ้ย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 แรงจัดเลย โอ้ลำนี้แรงจัดเลย โอ้ลำนี้อ่าออกไปแล้วนะครับ อีกหนึ่งลำนะครับ โอ้ยเรือ โอ้ยโอเคครับขออนุญาตดึงแบบ โอ้ยคนแบบแน่นเรือเลยนะครับอีกลำหนึ่งแล้วนะครับโอ้โห โอ้ยแบบ นั่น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 เยอะเลยนะครับเยอะ โอ้ยเรือเล็กสวนนะตรงกลางเลยนะครับผม โอ้ย คึกคักมากนะวันนี้ วันพุธอ่านี่นะครับ ปีสองพันยี่สิบห้าครับสองห้าหกแปดนะครับ ทรงพระเจริญนะครับตรงนั้นนะด้านโน้นนะครับ ตึก เอ็น ที นะฮะผม ตึกแคทฮะเก่า วิเรือเยอะเลยนะครับ ไอเรือเล็กก็แรงจัดนะ <laughs> โอ้โห คนคนรอขึ้นเรือเพียบเลยนะ Welcome โอ้มาแล้วแล้วอุ้ยดาวนี้ นั่นเขายืนทำอะไรกันนะ เรือข้ามฟาก อ่า ไปตามไปครับ อันนี้เรือเขามา เรือเรามาแล้วครับลำนี้นะฮะมารอแล้วครับ เขามายืนโบกไม้โบกมือนะฮะ โอ้โหคึกคักคึกคักคึกคักเลยครับรอขึ้นเรือกันครับคึกคักเลยครับ ไม่ใหญ่ขึ้นครับ เพียบเลยนะ คน เยอะนะครับผม คึกคักเลย รอขึ้นเรือกันนะ เอ่อเตรียม เตรียมเตรียมขึ้นเรือนะ เออโอ้ย เออบรรยากาศบรรยากาศดีนะครับ คนคึกคักมากเลยนะครับ เดี๋ยวปล่อยให้เขาขึ้นไปก่อนครับ เราค่อยตามไปนะครับ
เล็งเล็งเมนูเขาก่อน
เล็งเมนูเขาก่อนนะครับ ครับ ยังไม่ใช่เรือของเราครับ มาแล้วครับ มาตลอดเลยนะครับ อุ้ยลำนี้ ออกแล้วครับ ออกแล้ว อะไรเดอะโคปูเลน
อุ้ยเรือนี้สวยนะ
โอ้ย สามชั้นน่ะนะ
เออ อันนี้ใหญ่
อันนี้เป็นลอดหลังคาแล้วนะ โอ้เออลำนี้คนเยอะจริง
คอนโดบ้านเจ้าคอนโดบ้านเจ้าพระยา คอนโดบ้านเจ้าพระยาบ้านเจ้าพระยา
นี่เรือเรามาแล้ว เราลักชัวรี่ไว้มาแล้ว ยืนถ่ายนู่นนะเห็นไหมพนักงานก็ยืน
อ๋อ เราจะ ลำนี้ ใหญ่ยักษ์นะครับ โอ้โห ลิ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 มาแล้วครับ มายืนแอกรอแล้ว The Luxury ไว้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  เราจะจองที่นั่งไว้ตรงนี้นะครับ นั่งด้านหน้านะครับ โอ้ ทำไมใหญ่จังเลย
สลิวครับสลิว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 
Luxury ไว้นะครับ เราจะขึ้นลำนี้นะครับผม นี่แหละ โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารอลังการเลย
สลิวสลิว
ไอ้ยะ <laughs> เตรียมตัว กว้างขวางอ่ะ
คอนโดบ้านเจ้าพระยาครับบ้านเจ้าพระยาคอนโดบ้านเจ้า
ว่า ลูลาลูลาลูลานะ เอาเตรียมตัวค่ะ เตรียมตัว เด็กๆ เตรียมตัว
ใช่เดี๋ยวเอาลูกขึ้นให้ถึงนู่นก่อน
อ่า อาจจะมีเต้นโชว์ไหมสักหน่อยไหม
ฮะ
จะมีเต้นสักโชว์ไหม ไม่น่าก็แค่ยืนรอต้อนรับนะครับ สารเจ็ดหนึ่งศูนย์กว่า เจ็ดร้อยสิบ คนนะเรา ถึงจุดที่นั่งแล้วครับ นั่งหน้าเลยนะครับ ไปแล้วลำนี้ เราเดี๋ยวไปเดินไปเดินดูอาหารนะ ข้าวข้าวผัด เป็นฝ่ายนะครับ ถนนเครื่องดื่มนะมีเบียร์ด้วยนะ อ่าของหวานของหวาน อันนี้เป็นพวกส้มตำนะ ส้มตำลาบนะ อร่อยนะ ไข่ด้วยนะ ผลไม้นะ สับปะรด ครับ อันนี้จะมีไอศครีมครับ ตรงนี้จะเป็นโซน ปลาดิบนะครับ ทางแล้วนะครับผมเรือ เราได้ชมวิวนะ ชมวิวทิวทัศน์นะครับ เดินทางแล้ว เออนี่ฮะเราเมนูง่ายๆก่อนนะวอร์ม โอ้โหมันมันเร็วมากเลยนะ อะไรเงี้ย โอ้คึกคักโอ้ข้างบน นะครับผมคึกคัก
Seafood, grilled seafood, and we have sushi, Japanese
เหมือนกันนะ ซีฟู้ดอยู่ด้านบนนะครับ
Japanese food. All right, ladies and gentlemen.
เดี๋ยวเราไป หาซีฟู้ด
And of course, stand by for the show.
กินกันดีกว่านะครับผม
Two shows we have.
ในกรมเจ้าท่านะเรามาด้านท้ายเรือนะ อ๋อ โอ้โห ไม่เมาเรือนะ <laughs> แต่คึกคักนะ นี่ก็ไปแล้วนะขึ้นเหนือ วันนี้ก็ซีฟู้ดนะ ท้ายเรือมีซีฟู้ดนะ นี่นะ เราถึงสะพานพระปกเกล้าแล้วนะครับผม โอ้ทางโน้นคึกคักเลยน่าจะกินอิ่มกันแล้วนะฮะ ของเราก็ <laughs> สะพานพระปกเกล้า ทำไม มินจ๋าอร่อยไหมคะ ครับเที่ยวเลย โอ้สะพาน เครื่องชนนะฮะ วัดอรุณ ไปไหมคะ อืม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะที่ตรงข้ามวัดอรุณครับ เรา แบตแบตจะหมดแล้วนะ เดี๋ยวก็จบคลิปนี้ที่วัดอรุณแล้วกันนะผมนั่งเรือ
Mum, come back. Wait.
อ้อย
Yeah, Mum, come back. Mum's coming.
ก็อากาศวัดอรุณนะครับ ดีมากครับ
No, wait. Yeah, Mum. You want this?
โอเค โอ้โหนะเรือก็มาเพียบเลยครับ
Ocean, you're not getting down, darling.
Good boy. ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาโอเคครับคลิปนี้ก็จบตรงนี้ครับ สวัสดีครับ